ให้มาที่รูดิเกอร์ครับ ฮัสซันโอดอยฮัสซันโอดอยไปสุดเส้นหลังแล้วครับเปิดยกมาโอ้โหเลยฮะแบกไปแต่คริสเตียนดึงกลับมาสายยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหลูกนี้ยิงยัด โอ้โห สวยงามเหลือเกินครับคริสเตียนครับยิงให้เชลซีนำแล้วครับ หนึ่งศูนย์
โอเคนะครับ โครูซี่ เศรษฐีของซาอุดิอาระเบีย
เอาละครับบักลี่คืนกลับมาลอฟตัสชิกมาที่ริสเตียนอีกแล้ว เจมส์ดึงกลับมาลอฟตัสชิกยิงติดบล็อกแล้วไอ้สวนอีกบล็อกแล้วไอ้สวนอีกโอ้โห โอ้โหริสเจมส์ครับ โอ้โหยิงแต่ละลูกเนี่ยมาเข้าข้อทุกลูกเหมือนกันครับ สองศูนย์ เลยครับ
โอ้โหจะบอก
บาร์คลีย์ให้มาสวยครับหาแวตหลุดมาแล้วลงอ้าวเจอเกี่ยวจุดโทษครับโอ้โหไปกันใหญ่แล้วครับนิวคาสเซิล
อือหือโอ้โหทำท่าเหมือนจะยิงเลยครับแต่ว่าหลอกแตะไปอีกหนึ่งจังหวะ
สามศูนย์ไหม รอดูจังหวะ ดวลของจอร์จินโญ่กับดาโลครับ จอร์จินโญ่วิ่งมาแล้วยิงโอ้โหวิ่งมาแล้วยิงโอ้โห นิ่มๆเลยครับ สามศูนย์ครับ
นี่เป็นประตูแรกของจอร์จินโญ่ในฤดูกาล